สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ วันนี้พี่จีน่าช่องคนดังวันนี้นะคะ ก็อยากจะมาเล่าข่าวนะคะ ก็เรียกว่าจริงๆข่าวแซสนะคะ หรือว่าข่าวเศร้าเนี่ยพี่จีน่าเองก็ไม่ได้อยากจะเล่าหรอกนะคะ แต่ว่า <laughs> หลายคนก็คงจะแย้งอ้าวมึงไม่อยากเล่ามึงจะเล่าทำไม เป็นกระแสที่สังคมเขาสนใจนะคะ แล้วก็เป็นกระแสที่ทุกคนให้ความสนใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของหมอลำเสียงวิหก หรือว่าในวงการบันเทิงหมอลำนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะเป็นข่าวดีข่าวช็อกวงการ หรือจะเป็นข่าวขึ้นขึ้นลงลงของหมอลำเนี่ย <laughs> ก็ถือว่าเป็นความน่าสนใจ เรียกว่าเป็นอยู่ในกระแสที่สังคมสนใจในกลุ่มหนึ่งนะคะ วันนี้พี่จีน่าเองก็อาจจะไม่ได้เล่าแบบถึงลึกชั้นลึกอะไรมากมายนะคะ แต่ก็เรียกว่าอัปเดตนะคะ ก็ต้องขออนุญาตใช้คำหรืออาจจะใช้อารมณ์ที่ไม่ต้องถึงกับเศร้าจนเกินไปเนาะ ก็เรียกว่าอัปเดตข่าวนะคะ แต่ก็คือไม่ได้ต้องให้ทุกคนต้องเศร้าอะไรมากมายนะคะ ก็ไม่ได้ชื่อว่าเป็นข่าวที่เล่าไม่ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวที่เล่าได้ เอาละนะคะ ก็ความเสียใจความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะคะ ก็หลายคนนะคะ ก็เห็นมีช่องบางข่าวบางคนหรือว่าบางคอมเมนต์นะคะ ก็มีคอมเมนต์ไปต่างๆนานาว่า คืออาจจะเกิดด้วยความประมาทนะคะ ความประมาทตรงนั้นตรงนี้พี่จีน่าก็อ่านนะคะ แต่ก็ไม่ได้เล็งไปว่าใครเป็นผู้กระทำให้มันเกิดเหตุการณ์ ถ้ามองว่ามันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ มันก็ไม่มีใครคาดได้ค่ะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ มันไม่มีใครที่อยากจะให้เกิด เราไม่มีความรู้ หรือรู้ล่วงหน้าไม่ได้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เราขับรถไปตามทางเนี่ยใครจะไปรู้ว่าข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น เหมือนพระเอกนิวมุกดา ถ้าเขารู้เขาก็คงไม่แซง หรือถ้าเขาในการตัดสินใจ ถ้าเขารู้ว่าเขาจะต้องเกิดอะไรขึ้นข้างหน้า เขาก็คงจะไม่ไป อิงดาว ก็คงจะไม่ได้อยากให้ ทุกคนก็คงจะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะพี่จีน่าเนี่ย ที่พูดก็คือไม่อยากจะให้ทุกคนไปกล่าวหาหรือไปให้ร้ายกับใครว่า ประมาทว่าร่วมกันประมาทหรือ ทำให้เกิด เหตุการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้กำลังใจกันค่ะเพราะว่าพี่ว่ามองมันเป็นเรื่องของ ความ ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด คือทุกคนก็เป็นคนที่แบบเป็นผู้ใหญ่แล้วโตแล้วเนาะหมายถึงว่า บ่แม่นเด็กน้อยเล่นน้ำนะบ่แม่นเด็กน้อยเล่นน้ำ ก็คือ ถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยเราก็เชื่อได้ว่าเราจะต้องไปเฝ้าดูหรือว่าไปยืนดู เด็กเล่นน้ำเนาะแต่เนี่ยมันแบบมีแต่ผู้ใหญ่แล้ว นะคะก็ บ่แม่นเด็กน้อยมันก็เลยบ่ได้จอบเบิ่งว่าผู้ใดเป็นจังไดแน่มันก็แบบ พี่ก็ไม่รู้ว่ามีคนรู้ไหมว่าอิงดาวว่ายน้ำไม่เป็นอันนี้อ่านตามข่าวนะเห็นบอกว่าน้อง ว่ายน้ำไม่เป็น นะคะ ก็ไม่รู้ว่าน้องว่ายน้ำไม่เป็นจริงหรือเปล่านะคะหรือว่า อาจจะตะคริวกินพี่จีน่าก็เคยนะเวลาว่ายน้ำแล้วตะคริวกิน แต่ว่าเวลาตะคริวกินเนี่ยขามันตะกุยตะกายไม่ได้แต่ถ้าเราว่ายน้ำเป็นเนี่ย ถ้าแขนเรายังใช้การได้เนี่ยเราก็เข้าฝั่งได้แต่สำหรับคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นเลยนะคะตะคริวกินหรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่สามารถที่จะเข้าฝั่งได้ ก็มันก็มีหลายเหตุการณ์เนาะคาดเดากันได้หลายๆแบบหลายๆความคิดความเห็น ก็ไม่อยากให้ไปว่าผู้ใดเนาะว่าเกิดเหตุการณ์ หรือไป ให้เขา เล็งมาที่ แบบอยู่กันหลายคนคือจังให้มีเกิด เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คือพยายามถามหา เพื่อที่จะให้เกิดความ สงสัย หรือให้มีคนผิดจนได้อะไรประมาณนั้นน่ะ เนาะ คือทุกคนก็คงอยากจะ ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ ถามว่าต้องการกำลังใจไหม มันก็ต้องการนะฮะแต่ว่าใครจะเข้าใจ ถ้าคนที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยก็ คนที่ไม่อยู่ในเหตุการณ์ก็จะมองว่าเอ้าหมู่เจ้าคือ บ่เบิ่งกัน ก็เป็นการส่งคำถามไป นะฮะเป็นการส่งคำถามไป อยู่กันหลายคนทำไมให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ทำไมร่วมกันประมาททำไมร่วมกันอะไรเงี้ย คือถ้าไม่ได้อยู่กันในวงตรงนั้นนะหมู่เจ้าบ่ฮู้ดอกว่าเขาอยู่กันยังไง แต่ถ้าพี่มองแล้วพี่มองว่า ก็คือบ่แม่นเด็กน้อยเล่นน้ำมันเนาะ คือแบบผู้ใหญ่เล่นน้ำกันแล้วน่ะมันก็เลยแบบประมาณว่า บ่ต้องห่วงมันมีแต่ผู้ใหญ่เล่นบ่คือเด็กน้อยเล่น นะฮะ คือจะไปนั่งเฝ้าเลยมันก็กระไรอยู่นะเพราะมันบ่แม่นเด็กน้อยเล่นน้ำ นะฮะเมื่อวานพระเอกนกพงศกรนางเอกแพรวนะคะก็ได้ไปร่วมงานนะคะแล้วก็ไปส่ง นะฮะแล้วก็พระเอกนกก็ได้ไป พี่จะให้ดูไปด้วยนะครับพี่อาจจะไม่เปิดเสียงนะคะเพราะว่าการเปิดเสียงมันจะทำให้เกิดทำคลิปซ้ำแล้วก็เกิดปัญหาในเรื่องของการทำคลิปซ้ำหรือนำเนื้อหากลับมาใช้ใหม่ เพราะพี่จีน่า โดนเรื่องนี้อยู่นะคะ พระเอกนกจะลำนะฮะจะลำให้กับอิงดาว อิงดาวก็ได้กลับไปที่เมืองเลย แล้วก็ได้ไปเห็นโพสต์ของนางเอกแพรวนะคะก็หลายๆโพสต์ก็ มันเหมือนกับเป็นโพสต์สุดท้าย ว่าน้องอิงดาวเนี่ย ได้ไปเป็นนางเอกหมอลำอย่างที่ใจหวัง อย่างที่ต้องการนะคะ เนี่ยค่ะ พี่คงไม่ได้เปิดเสียงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่อง คลิปซ้ำ น้องอิงดาว อยากจะเปิดเสียงอยู่แต่ว่า <laughs> มันจะมีเพราะว่าคลิปนี้มันมีคนเอาไปทำ เยอะนะคะ มีคนเอาไปลงข่าวเยอะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องทำคลิปซ้ำเดี๋ยวจะช่องโดนปิดนะคะใครที่ หยิบคลิปแบบนี้ไปลงช่อง YouTube บ่อยๆนะคะระวังช่องโดนปิดนะคะเหมือนพี่จีน่าโดนปิดช่องไปแล้วนะคะ1ช่องตอนนี้พี่จีน่ามาทำช่องใหม่นะคะก็จะระวังเรื่องนี้มากๆนะคะ พระเอกนกก็ลำนะคะ สามารถไปฟังได้ที่ช่องของพระเอกนกพงศกรนะคะ เป็นแฟนเพจนกพงศกรนะคะแฟนเพจ ก็ได้ลำไว้นะคะ ลำอะไร นางเอก อิงดาว ลำมวนจ้ะนะคะ เอาเลื่อนไปอีกทีหนึ่งนะคะก็ พระเอกเนาะ จะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่คนก็รอที่จะถ่ายรูปด้วยนะคะเยอะมาก มีเพลงที่ติดลิขสิทธิ์เยอะนะคะก็ดีที่พี่จีน่าไม่เปิดเสียง เอาเป็นว่าดูภาพไปด้วย ดูภาพไปแล้วก็ วิเคราะห์ไปด้วยนะฮะ พระเอกนกได้แจกแจงนะคะในเรื่องของรายได้เอ้ย ใช่ไม่ใช่รายได้หรอกเรียกว่ายอดค่ะเรียกว่ายอดนะคะที่บริจาคเข้ามาร่วมนะคะ หลายๆบ้านหลายๆคนนะคะก็ได้แจงรายละเอียดให้กับแม่ของน้องอิงดาวเข้าใจนะคะว่า เงินได้โอนเข้าบัญชีแม่ไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ทั้งหมด แล้วก็มีบางส่วนที่โอนมาที่บัญชีของพระเอกนกพงศกรแม่ก็จะโอนให้ นะคะพระเอกนกก็จะโอนให้แม่อีกต่อหนึ่งนะคะ ก็เสียใจด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวเศร้าในช่วงปีใหม่นะคะ หลายๆคนก็ให้ ความสนใจแล้วก็เข้ามาแสดงความเสียใจอย่างเยอะเลยค่ะ พระเอกได้ไลฟ์ให้ดูนะคะ วันนี้อาจจะมีคน ดูไลฟ์ไม่มากเนาะที่พี่จีน่าจะทำข่าวไว้นะคะก็ใครว่างก็เข้ามาดูย้อนหลังแล้วก็แสดงความเห็นกันได้นะคะ บอสนุก็ไปนะคะ เห็นแล้วเมื่อวานก็รู้สึกแบบ เศร้าไปด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดู ของนางเอกแพรวธิดานะคะ น้องก็ได้ขึ้นภาพโปรไฟล์นะคะ เป็นภาพโปรไฟล์ภาพคู่กับน้องอิงดาวนะคะ คือเปิดบ่ขึ้นบัดนี้ เปิดภาพ ทำไมเปิดภาพไม่ได้ เนี่ยค่ะ น้องก็ได้ขึ้นภาพคู่กับน้องอิงดาวนะคะแล้วก็ ใส่เสื้อที่เป็นลายผ้า แพรผ้าอะไรไหม มัดหมี่สกลนครหรืออะไรเงี้ย หรือกาฬสินธุ์ไม่แน่ใจนะสีแดงๆนะคะ ก็เป็นภาพคู่กันนะคะ ก็ ภาพที่น่ารักค่ะ หลายคนก็คงเห็นรูป แม่นกน้อยกับพ่อหลอดเนาะทุกคนก็คงพอทราบว่า พ่อหลอดนะฮะก็คือ ร่มโพร่มไทรของหมอลำเสียงอีสานก็ได้สิ้นไปเมื่อวานนะคะ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจไปกับแม่นกน้อยอุไรพรแล้วก็หมอลำเสียงอีสาน หมอลำเสียงวิหก ทั้งสองเสียงเลยนะคะ เสียงอีสานแล้วก็เสียงวิหก ก็มีความสูญเสีย ทั้งสอง นะคะทั้งสองคณะเลย ก็เป็นภาพน่ารักค่ะ แสงมันเข้าเยอะ นี่ค่ะ อิงฟ้ากับแพรวธิดา อายุยังหน่อย เห็นแต่ละภาพก็ อันนี้ น่าจะเป็นมือแพรวธิดานะ รูปนี้เป็นรูปที่ใช้ ตั้งบำเพ็ญกุศล บำเพ็ญพิธี ใช้รูปนี้นะคะ คุณออนอุมาบอกว่าเสียใจค่ะ ทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้น เป็นกำลังใจให้เสียงวิหกค่ะ ใช่ บ่มีผู้ใดอยากให้มันเกิดดอกความตาย แต่เฮาก็สิหนีบ่พ้นมันดอกบ่แต่สิผู้ใด ผู้ไปก่อน ก็ไปผู้อยู่ก็ต้องตามไปอยู่แล้ว นะฮะ บ่โดนบ่นาน บ่แม่นเฮาอยู่ที่หลังเฮาสิบ่ไปไปคือกันจ้ะ เดี๋ยวสิไปแนวใดกัน ก็ต้องขึ้นอยู่กับแต่ละคนเนาะ กาว เป็นคลิปที่เขาไปทะเลกันค่ะ เป็นวันครบรอบของเรา น้องครบรอบรู้สึกว่า8 ปีหรือ10 ปีนี่แหละมั้ง โอ้น่ารัก มาเที่ยวทะเลกัน ฉลองครบรอบ <laughs> ครบรอบ80 ปี รักรักรักแล้วก็ หอมแก้มกัน ภาพก็ยังมีชีวิตอยู่นะ ก็ดูยิ่งดูนานก็ยิ่งรู้สึกแบบ น้องแพรวธิดานะคะได้ทำเสื้อเป็นที่ระลึกขึ้นมาหนึ่ง บอกว่าเสื้อที่อ้วนสั่งทำก็คือเสื้อที่ น้องอิงดาวเป็นคนสั่งทำนะคะ ว่าจะใส่ตอนสงกรานต์ อ้วนออกแบบเองสั่งทำเอง มาถึงวันนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะส่งไปให้ที่สวรรค์ บนสวรรค์เลยนะ คนดีของเขา เป็นเสื้อของอิงดาวนะคะที่สั่งทำ น่าจะเป็นเสื้อแฝด ที่จะใส่คู่กันเล่นสงกรานต์ บริไซจอย ก็จะมีแก้วชนนะฮะ2แก้ว ก็จะมีรูปโปรไฟล์เดิมๆนะฮะที่น้องได้ แพ็กขึ้นมานะคะ ที่ก็ดูข่าวก็ น้องอิงดาวเป็นคนที่สวยมากค่ะ น่ารัก สวย เกิดอะไรขึ้น มีคนส่งข้อความมาให้พี่เข้าไปดูนะคะ ก็มาเล่าข่าวหรืออัปเดตข่าวเพียงเท่านี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ เป็นกำลังใจให้กับหมอลำเสียงวิหคแล้วก็หมอลำเสียงอีสานแม่นกน้อยอุไรพร นะคะที่สูญเสียพ่อหลอดนะคะตำนานไก่ชน แล้วก็ผู้ก่อตั้งหมอลำเสียงอีสานนะคะ เมื่อคืนน้องแพรวก็ยังได้แสดงหมอลำ ปกติ นะคะก็ อยู่ใน อริยบทที่ ไม่ใช่ว่าน้องไม่โศกเศร้านะมันคือการแสดงที่จะต้องแบบบ่ให้คนเศร้านำ นะคะก็คือขายความสุขมากกว่าขาย ความเศร้าบนเวทีเพราะว่าหน้าเวทีทุกคนมาดูหมอลำต้องได้ความสุข ตอนนี้เราอยู่ที่ฟูจิเมืองไทย เมืองเลยนะคะ เป็นฟูจิเมืองเลย ภูเขาไฟฟูจิที่ญี่ปุ่นแต่ว่ามันอยู่ที่เมืองเลยนะฮะ น่ารัก เลื่อนไปดูภาพก็เห็นภาพความน่ารักทั้งหมด แต่งหน้าทำผมให้กัน เอาล่ะพี่จีน่าก็มาอัปเดตเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะขอให้มีความสุขกับวันปีใหม่สงกรานต์นะคะ สวัสดีค่ะ